สบายดีและสวัสดีพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยและทางต่างประเทศเด้อ มื้อนี้ตอนแลงสาวสุขสิมาอ่อมผำสู่ครอบครัวกินพี่น้องผำได้มาตั้งแต่โตเกียวน้องน้อยไป เลาะตลาดธาตุพนมเนาะยังบ่ทันได้แกงเลย <laughs> ไม่ว่าจมอยากหลายมื้อแล้วพี่น้อง นี่ผำเขียวๆนี่เลยไข่ผำเนาะเพิ่นเอิ้น ล้างน้ำแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้อง เอาไว้หลายมื้อเพิ่นก็บ่ได้เสียพี่น้องยังเขียวยังงามคือเก่าเนาะ เฮาสิมาแกงใส่ปลานางนั่นเองนี่หรือว่าปลาเนื้ออ่อนเนาะยังเหลือตอนนี้แหละ <laughs> เอามานำเวยนาง วัตถุดิบเฮาก็สิมีผักอีตู้ต้นหอมเนาะ ต้นหอมหน่อยหนึ่งในสวนเฮาที่เป็นดอก เอาหัวสิงไคลงไปเนาะเพราะว่าเฮาสิอ่อมใส่ปลายันเพิ่นคาว ใส่หัวสิงไค แล้วก็สิใส่หน่อไม้ส้มพี่น้องขาดบ่ได้เลย <laughs> หน่อไม้ส้มแม่หวาเพิ่นอ่อมผำนี่ ใส่ลงไปหน่อยนึงเนาะ เพิ่มความส้มดับคาวปลา อ่อมผำนี้เฮาบ่ได้กินปากดนแล้วจนจื้อบ่ได้แล้ว เมนูหากินยากเด้อพี่น้องอ่อมผำบ่มีไผสู่เฮ็ดเนาะ ใส่ ปลาร้าเลย ที่แน่ๆคือสาวซุกลืมตำข้าวเบื่อตอนนี้ ใส่ปลาร้าเป็นตอนๆเลย ต้มให้ตะไคร้หอมๆแล้วก็ หน่อไม้ส้มเฮาสุกเฮาก็สิเอาปลาลงไป ปล่อยข้าวเบื่อลงหม้อเนาะพี่น้อง บ่ว่าแกงบ่ว่าอ่อมฝั่งลาวเฮาต้องขาดบ่ได้เลยข้าวเบื่อ นี่ แม่ว่าเพิ่นว่าผำเพิ่นบ่มักใส่น้ำหลายเดี๋ยวน้ำสิออกมานำผำอีกเพิ่นก็เลยบอกให้สาวซุกใส่น้ำหน่อยหนึ่งเนาะ โอ้ยลืมเอาปลาลงไม่เอาผำ <laughs> นี่ปลาเนื้ออ่อน4โตพี่น้องปลาเนื้ออ่อน เนื้อแบบใสๆงามๆเลย แช่ซองฟิตไว้ เพิ่นบ่เสียง่าย แซ่บๆพี่น้องปลาเนื้ออ่อนบ่ว่าสิเฮ็ดแกงเฮ็ดอ่อมเฮ็ดปิ้งเนาะ สาวสุกตำหัวผักบัวแดงใส่ อ่อมผำเฮาหน่อยหนึ่งเพื่อความหอมพี่น้อง หม้อปลาเฮากับพดเรียบร้อยแล้วได้เวลาใส่ผำแล้วบัดนี้ นี่ เนื้อปลาสุกแล้ว พี่น้องผำ งามค่ะขนาดเลย เต็มช้อนใหญ่ๆเลย
20 บาท
20 บาทน้องน้อยเพิ่นว่าถุง ไข่ผำนี่คล้ายๆไข่กุ้งพี่น้องเวลาแบบ เฮาเฮ็ดเฮากินเนาะ
เห็ดเพาะโลละ800 บาท
โอ้บ่ไหวพี่น้อง800 บาท 400,000 กีบ เบิดแล้ว <laughs> น้ำลายบ่จัก ใส่ลงไปนะน้ำลายขึ้นมาเลยใส่ผงนัวหน่อยหนึ่งพี่น้อง เตาซุปยังพอได้ใส่เนาะ นี่ จักหน่อยก็สิสุกแล้ว ผักอีตู่อยู่สวนเฮาเองพี่น้องพอได้ใส่อ่อมใส่แกงละเด้อผักอีตู่เฮา แม่ว่าเพิ่นว่าใส่เบิดโลดใส่หลายๆจึงหอมเพิ่นว่า จักสิแซ่บบ่แซ่บพี่น้องบ่ได้แกงโดนแล้ว <laughs> พร้อมตัก ไปกินข้าวแลงเลยบาดนี้ โอ้ฮ้อนขนาดเลย สดฮ้อนๆเลยพี่น้องอากาศฮ้อน <laughs> สดแกงผำฮ้อนๆแห้งแซ่บเข้ากันบัดนี้ นี่ สาวสุกซีมเบิ่งแล้วเนาะพอดีแล้วพี่น้อง แม่วายก็กำลังถ่ากินข้าวแลง มื้อนี้แบบคือค่ำไวคือฝนสิตกหั้นนะพี่น้องปกติหายัง มีแดดส่องได้ส่ำนี่ แกงผำเขียวๆเลยพี่น้อง
สบายด
สบายดีพี่น้อง
ี
มากินแกงผำนำกันเด้อมื้อนี้
ข้าวเหนียวก็ฮ้อนๆพี่น้องเอ้ย <laughs> อากาศก็ฮ้อน
มาเด้อพี่น้อง FC ไทย FC ลาว FC ต่างประเทศ มากินแกงผำนะแม่เด้อ
แม่ซีมึงดู บ่ได้แกงโดน
แกงผำใส่แกงผำใส่ป่า
ปลาหยัง
ปลานาง ปลาเนื้ออ่อน
แกง แกงผำใส่ปลาเนื้ออ่อน
ปลาเนื้ออ่อน บ่ได้แกงโดนแล้วเนาะแม่เนาะ
อืม แซ่บแซ่บแซ่บเด้แม่ซีมเบิ่งอะไร
พี่น้อง ลอยซีมแล้ว
แซ่บ
ใส่น้ำหลายแล้วเนาะ
จะไม่สิจกทางนี้
แกงใส่หน่อไม้ส้มแซ่บสุดเลย
อืม น้ำไม่ส้มเด้ออย่าขาดเด้อแกงผำใส่ป่าหาน้ำไม่ส้มใส่สุดเลยแซ่บ
ฮ้อนพี่น้อง <laughs> ลวกปาก
ตู้สังไข่จะใส่เนาะหอมหอม
ผักอีตู่หัวจิงไข่ดับคาว
น้อยมาก
แจ่วอยู่ตู้เย็น
ใส่ดอกบัวเนาะผักหอม
บ่อายเพิ่นกินบ่แล้วพี่น้องคันบ่มีแจ่วหมกเผ็ด
เพิ่นมักกินเผ็ด
เอาแจ่วหมกเผ็ดมาจ้ำนำ
ถ้าเข้าก็ ขาดแจ่วเผ็ดบ่ได้แล้ว
ลุงน้อยเพิ่นหยังฮะ
แม่ก็จำบ่ได้ก็จำน้อยเอาแม่
สบายดี
ลุงน้อยคือบ่ปลดอยู่หมวกอะ
มันแดด
มันยังไง
หมด หมดกัด หมดหลายหลายพี่น้องอากาศร้อนค่ะ
บ่ไหวพี่น้องเอาหยังไว้ก็คือบ่ได้กินเลยหมดกินก่อนเฮาเลย
ขนาดดอกไม้ที่ว่าเราบูชานี่ก็หมดเต็มเลย ทำไม
หมดหลายปีเนี่ย
หมดหลายแฮง
สงสัยว่าแม่ว่าจักสิซื้อบ่ถูกน้ำหลายปีนี้หมดหลายที่สุดทุกปีก็บ่มี
พี่น้อง FC เพิ่นว่าอันนี้ปลาส้มเอ้ยนางพี่น้อง พี่น้อง FC เพิ่นว่า8 2หนเพิ่นว่าปีนี้แม่นบ่แม่ แล้งๆเพิ่นว่า
บ่ย้านละแรงอยู่นี่แหละ ตกมาดำน้อย หญ้างัวควายก็บ่มี ตกมาได้แต่ หาข้อมือจะให้ได้3ข้อมือนี่
อิหยัง
นะอัน ฝนตกให้มันลงหักหญ้านะให้หญ้าคงให้งัวกิน
<laughs>
นี่ได้ข้อมือเดียว
ตกบ่โดนเนาะตกแป๊บเดียว
เอาไว้โดนก็บ่เน่านะแม่เนาะผำเนาะ
บ่ได้เน่าเด้ ถ้าเน่าแห้งแซ่บหนาวขาวแห้งนัว
แม่ว่าเพิ่นสิเอามาให้มันเน่าแล้วก็เอามาแกงพี่น้องเพิ่นว่าแซ่บมันสิมีกลิ่นแบบอันนั้นหน่อยหนึ่งหั้นนะ
บ่เข้า
นัวๆเด้มันเน่า
นัว
เฮาใส่ตู้เย็นเพิ่นเลยบ่เน่าติบ่
ก็ซื้อมาแต่โดด
เป็นเฮ็ดแล้วเนาะ
จะไป ตลาดทับนมแม่นบ่
แม่น
เป็นเฮ็ดแล้วพี่น้องยังบ่เน่าเลย
อาทิตย์นึง
แม่ว่าเพิ่นอยากให้เน่าบ่เน่า
คนฟังพุ่นได้ขายนะ
20 บาทพอดีแกงเนาะ
อืม
ของคนไทยขายบ่แม่ตัวเนี้ย
อืม
อืม
อยู่ลาวบ่มีบ่
มี
ดนๆเนาะแม่เนาะ
จะว่าจักสิเอาไปแต่ลาวบ่จักสิมาแต่ไทยบ่ ซื้ออยู่พุ่นละแม่ไป
คนไทยเป็นคนขาย
แต่ว่าเอาไป เท่านั้นสิยกเอา
เนาะหับเอา
อืม อืมรับเอาราคา
คนไทย20คนลาว20ถุงละ20 บาทพี่น้องเอ้ย
ถุงละ20 บาทหลายเติบได้แต่สุกล้างน้ำแล้วมันเหี่ยไปอีก <laughs> เป็นไงแม่
แซ่บ
แซ่บอยู่บ่
ตอนน่ะไม้ส้มก็ส้มๆนัวๆ
เราเห็นเทาเราอยากกินลาบเทา เทางามๆเลยค่ะ
อืม อยากอยู่
พ่อโตเกียวมา
มีเสือบ่เท่ายามเนี่ย
พ่อโตเกียวมาเอาหน่อไม้ส้มมากินเบิดละบ่อย่างปีหน้ามายามใหม่เด้อ คันมักกินจังเอาใหม่ นี่ดิแม่แกงใส่ผักแกงใส่ผำแกงใส่ปลาคั่วใส่ซีนใส่หยังมีแต่หน่อไม้ส้ม
ไปเที่ยวภาคใต้มาแล้วบ่คุณพ่อคุณแม่เพิ่นเนาะ <laughs> ตอนนั้นเพิ่นไปเที่ยวภาคใต้เพิ่นส่งรูปมาให้เบิ่งอยู่
มาครั้งแรกรถซาเลยเนาะตอนนั้น
ถ้าบ่อยาก
วันนี้ รถติดตม
อืม
แปลงครัวแล้วสิบ่ค่าดอกบัดนี้ คันมาบัดนี้ ปีหน้ามายามใหม่เด้อยามโตเกียวเด้อ เฮ็ดหน่อไม้ส้มไว้ให้อีก
ตอนนี้เพิ่นยังเที่ยวทางฝั่งไทยแล้วเพิ่นสิมายามใหม่ <laughs> แล้วแลงเลยได้นี่พี่น้อง ตะเว็นก็กำลังตก
มื้อหน้าจะลาบเทาเนาะ แซ่บๆโลด
อ้อมลูกกบนี่ไปคาดผักอันคาดหน่อไม้ส้มแล้วบ่แซ่บได้อ้อมลูกกบเด้ซื้อกับลูกกบอ้อมหน่อไม้ส้ม แกงกบก็อ้อมแกงกบก็ใส่หน่อไม้ส้มแกงลูกกบก็ใส่หน่อไม้ส้มใส่ผักเลิศ
อืม เข้ากันขนาดนั้นไหมเนาะ
มันเข้ากัน
ขาดบ่ได้เลย
แกงผำกับหน่อไม้ส้ม
อยากกินแบบเราไปซ่อนเอาหั้นนะแม่คือแต่เก่าเนาะซ่อนได้เหนียวได้ลูกกบปนกันหั้นนะแซ่บแซ่บแมงตับเต่าเดี๋ยวนี้บ่มีละ
ตอนมาทำอิฐ ตอนมาทำอิฐแม่ก็ไปซ่อนนะ
ตำแจ่วหน่อไม้ส้มก็แซ่บเลย
เดี๋ยวนี้เราบ่มี
อันนี้ตำแจ่วหน่อไม้ส้ม
แจ่วหน่อไม้ส้มก็ตำปิ้งปลาแล้ว
คั่วก่อน
ขั่วหน่อไม้ส้มนี่
ตำแจ่วหน่อไม้ส้ม
คั่วแล้วก็มาตำคั่วมันแห้งแล้ว
อืม
มาตำ
แซ่บเด้อแจ่วหน่อไม้ส้มตำแล้วเด้อพ่อโตเกียวเด้อเอามาแล้วค่ะ
อย่าว่าเบิดแต่ดนละ
แม่ว่า แม่ว่าบ่คั่วแม่ว่าตำหน่อยก็แซ่บ <laughs> มันยังน้อยหนึ่งเอามาอีกบ่ มาสด
เอามากินเลย หักกินพร้อมเดียวไปแล้ว
ไปย่อหม้อมาอีกก่อนพี่น้อง ดอกผักอีตู่แซ่บๆ
อ่า
กินแต่แนวแห้งหลายก็อยากซดน้ำหน่อยไหมเนาะ
อืม
แบบว่า
แกงหน่อไม้อีก
เลี้ยงปลาหยัง
ก็ไปเอามาละเอามาสดละ
ยอหม้อมาแล้วพี่น้อง เติมเลย
ปีนี้แม่นบ่ได้กินจะเทื่อบอก
ยัง
อ้อมผัก
ปีกายก็จะได้กินหรือบ่ได้กินบ่ปีกาย
คันว่าบ่อ้อมก็แม่นมก มกแล้วแม่นใส่อันมันหมูสามชั้นแซ่บ
งัวเฮามาแล้ว
น้ำเท เออเทไหม
พอดี พอดีเบิดเนาะแม่เนาะ
พอดี
บ่เคยกินมกจักเทื่อ
ได้มาไม่ได้จังมก
พอดีเบิดเลยพี่น้อง สาวสุกคิดว่าใส่น้ำหลาย คันใส่น้ำหน่อยก็นี่เพิ่นบ่ได้สดเนี่ยค่ะ
นกมันอยู่ไส
เกลี้ยงหม้อ
ไปส่งนมลูกไป
<laughs> มาหาลูกบ่เห็นบ่
จักไปทางไหนแล้วลูกก็กระเด็กไป
งัวใหญ่เฮามาพี่น้อง เพิ่นไปกินหญ้ามาละ
ที่ว่าเราตำเพิ่นก็หาไข่ หาตกเก็ด
หากะไข่
ไข่เพิ่นย่างแน่ล่ะ
งัวน้อย เฮาเอาหญ้าเนปอกเนเปียเนาะต้นหมากกระถินมาเกลือเพิ่น งัวน้อยอิ่มแล้ว งัวน้อยอิ่มแล้วพี่น้อง บอกอ้ายเล็มหัวปลาส้มพี่น้องมักขนาด
แซ่บเนาะผสม
แซ่บปลาส้มเอ้ยนางแซ่บๆพี่น้อง มันบ่เค็มเนาะบ่เค็มแห้งหั้นนะแบบพอดีแซ่บเปรี้ยวก็เปรี้ยวบ่แห้งหลาย
แม่ก็ไข่หลายแล้ว
แม่น เสียดายใบผักบัวหน่อยนะมันเนาะ
ขอแม่ดอกอันนี้แม่
จะบ่กินบ่ค่ะ
ให้เจ้า
ดอกผักอีตู่พี่น้องสาวซุงแห้งมัก
ดอกแมงลัก
ดอกแมงลัก
มกเธอแต่นี้เกะอยู่หัก
แม่ว่าเอาไปหว่านไว้ก็พอได้ใส่แกง
โบ กับโบ
ทำอโบมันยืนทางหลัง ได้กินข้าวนำบ่บัดนี้เอ้าอ้ายเอาไหม
อืม
เออ ตื่นแล้วได้บัด
เบิ่งมะม่วง ยังดีอยู่ก็บ่ให้กิน
เท่านี้ครับมะม่วง ถั่วลาย
น้องน้อยกินเบิด
ในตู้บ่อน
น้องน้อยกินมะม่วงซอ
แม่ตะเกียวภาคมาให้เลยแม่ว่านอ้อ
เพิ่นเอามาเป็นถุงใหญ่พี่น้อง
อืม
คุณแม่ฝั่งไทยเพิ่นฝากมาให้เนาะ เม็ดแมงลักหั้นนะ เอามาแส่แม่แส่กิน ใส่นมใส่หยังกิน
ใช่แล้ว
อืม
ยำแบบตุบตับตุบตับเนาะ
แม่ก็ซัวกินอยู่หังบ่ได้ลงคลิป <laughs>
พี่น้อง ฮ้อนฮ้อนมื้อนี้หาฮ้อนแท้ฮ้อนว่าเนาะแม่เนาะ
อืม
อยู่เกือบบ่ได้พี่น้องเอ้ย
ฮ้อนสมควร คุปีมากก็
ปานอยู่เตาอบ
บ่ฮอดปีนี้ได้ฮ้อ
ปานอยู่
แม่น
นคุปีมาก็
เตาอบ
เปิดพัดลมก็แฮ่งฮ้อนพัดลมมันดูดอายฮ้อนมาน่ะ
คืนนี้ไฟดับ
อือฮึ
ตกเกือบใจ
คืนนี่
เป็นอย่างอื่นใจ
นอนจะบ่ได้พี่น้องไว้ไฟดับ
8 โมงแลงพี่น้องไฟดับจักโมงมาประมาณบ่ายบ่ 12 โมงเที่ยงคืน
12 โมง
คือว่าได้ยินเพิ่นเว้าว่า
ดับตั้งแต่ทุ่มหนึ่งจนฮอดเที่ยงคืนพี่น้องเลย
แม่น แบตโทรศัพท์เบิดพี่น้อง
ทาแป้งเย็นเนาะหนาวเลย
หม้อ
<laughs>
บ่อายอาบแป้งเย็น
อันหม้
ทาแป้งเย็นกันหนาวเลย
อระเบิดอยู่ว่าอยู่บ้านท่าสว่างน่ะนี่ดิเขาเจ้าเว้าดูดิ
คืนนี้บ่
คืนนี้
ระเบิดแล้วมันฮ้อนแห้งพี่น้องเลย
คนใช้ไฟหลายฮ้อนโพด
แบบอากาศมันฮ้อนเนาะ
คุปีก็บ่ได้ยินระเบิดปีนี้เพิ่นระเบิด
ฮ้อนแห้ง แต่ละปีบ่เคยระเบิดจักเทื่อหม้อนะ
หม้อไฟระเบิดจนท้องฟ้าน่ะแจ้งเบิดพี่น้อง ฝั่งไทยแนมมาก็เห็น ฝั่งไทยยังตกใจเลยว่าเกิดหยังขึ้นอยู่ประเทศลาวเนาะ
เพราะว่ามันมืดเบิดเลย
ท่าสว่างอยู่ในคืนนี้มัน
เมื่อคืนนี้แต่อีก
บ่เห็น
แต่อีเขาลงข่าวนะแม่
มาแบ่ง
มันซอดมันนี่อันกับแกตัวใหญ่ๆส่ำแขนนี่จนตายแข็งเลย
อัน
กับแกเข้าเนาะมันต้องสอดเนาะ
อืม
อัน
แกนะพี่น้อง
ตั้งแต่เขตมื้อที่ว่า ไฟดับมานะพี่น้องมันไฟดับไฟแตกเนาะหม้อไฟแตกเฮา ไฟดับตลอดไฟดับดุ
แม่น
ดับบ่ดับถึงหน้าร้อนเนาะถ้าไผมีลูกน้อยอิหยังหั้นมันอยู่บ่ได้เลยจักสิไปนอนไส
ดับกลางเว็นไคแน่
คันกลางเว้นใครอยู่เนาะบัดนี้เฮา
อันนี้ดับกลางคืน
สิไปหาอยู่สวนห่ม
แม่น
เฮาต้นคอเฮาละเป็น <laughs> เออ
อยู่ต้นคอเย็นๆนะพี่น้อง
เป็นบ่อนสนบ่อน
เมื่อคืนนี่จนอยากไห้พี่น้อง
เป็นบ่อนสนบ่อนเช้าละต้นคอหั่นล่ะมันเย็น
อากาศร้อนๆแบบนี้กลางเว็นเพิ่นอยู่ห้องแอร์มันก็เย็นบ่เนาะ <laughs>
เย็นมันออกมานอกระบุแล้วนะ
บ่
เออใส่รถ
อยากลองสัมผัสห้องแอร์เด้
ดีก็ดีกว่าอยู่ร้อนๆอยู่
หน้าร้อนนี่
เย็นแต่กลางคืนกลางเว้นไม่เฮาออกจากห้องแอร์แล้ว รู้แล้วแหละฮ้อน
เว้าคือเพิ่นเคยนอนห้องแอร์นี่พี่น้องไม่ว่า
เพราะว่า เคยเข้าในธนาคาร
<laughs> เข้าในธนาคารออกมาแล้วก็วูบเลยเนาะ
อืม
กับเซเว่น สาวทุกไปฝั่งไทยพี่น้อง เข้าไปแล้วเย็นเย็น
ไปนำลูกแหละ
ไปโรบินสัน
ไปธนาคารนำตัวน้องไปธนาคารนำตัวน้องตัวน้องเอาเข้านำ
ถ้าว่าเราอยู่ไกลอันฝั่งไทยเนาะแบบว่าอยู่แถวโรบินสันเราสิไปเลาะตากแอร์อยู่โรบินสันพี่น้องกลางเว็น
หนาว จนหนาวไปอันโรบินสันกับน้องน้อยนะพี่น้องนั่งอยู่โอ้ยหนาวเย็นขนาดอยากนอนเด้วะ
หนาวเลย
เดอะมอลล์บางแคเนาะคักเนาะเคยไปบ่
บ่เคยอยู่ไส
บ่เคยไป
บ่อนนั่งลิ้นได้เขาเจ้าให้นั่งลิ้น
เคยไปกรุงเทพเทื่อเดียวพี่น้องไปเฮ็ดงานตอน
กรุงเทพบ่
ไอ้น้อย
นั้นเนาะ
เดอะมอลล์บางแค
มักม่วงมันจะกินกับข้าว
มีปลาตัวใหญ่เพิ่นเลี้ยงไว้
จะกินต้มหัวปลาก็กินม่วง
ไม่เคยไป
ไม่ว่าสิ
กับข้าว
กรุงเทพจ้าเคยแต่ไปเฮ็ดงานเทื่อเดียวหั้นล่ะพี่น้อง
กินมะม่วงกับข้าว มะม่วงมาไสแล้วนี่แม่
บักอายเอามา
ม่วมหมดแล้ว
อืม
อยู่พี่ยังบ่เห็นขายมะม่วงไข่เลยอยากกินมะม่วงไข่เด้
ของเรายังบ่สุก
ยังบ่สุกยามนี้
กกเฮาก็ยังพันสุกเป็นปีนี้
อยู่ท่าแขกสุกเลยนะ เฮาก็พากันอิ่มแล้วพี่น้องข้าวแลงมื้อนี้ก็แซ่บอยู่เนาะ
แซ่บได้
<laughs> บ่ได้กินโดน สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครอบครัวสาวสุขในเด้อสบายด
สบายดี
สบายดี
ี
บาย